ปฏิบัติธรรม บอกว่าไม่ได้อะไรนะถูกแล้ว เพราะปฏิบัติให้โมหะโทสะนั้นมันเสียไป ให้มันหมดไปลดไปเบาไป แล้วมันจะได้อะไร ถ้าใครบอกว่าปฏิบัติแล้วได้ ยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม ที่สุดของธรรมก็คือปฏิบัติแล้วยิ่งเสียไปเสียไปยิ่งเบายิ่งสบายยิ่งเบิกบานเป็นพุทธะขึ้นมา โมหะโทสะมันเสียไปเสียไป ผู้รู้ที่ได้ก็เป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์เป็นความว่าง ใสสะอาดผ่องอยู่ เหมือนแสงที่ส่องลงมาพระอาทิตย์กลางวัน ดวงอาทิตย์ไม่ได้หวังอะไรจากบุคคลหรือที่มืดที่เขาส่องแสงให้ แต่เขาทำหน้าที่ส่องแสง ปฏิบัติธรรมก็ดังเดียวกัน หรือพระจันทร์ที่ส่องแสงในกลางคืน ทำหน้าที่ตัวเองให้เปล่งสว่าง ฉายแสงไปเรื่อยๆ เราไม่หวังว่าคนอื่นจะให้อะไรกลับมา นั่นแหละคือผู้ปฏิบัติธรรม ให้ใจตัวเองสว่าง ให้ที่ที่เราไปมีความสว่าง ให้โลกนี้มันสว่าง เพราะโลกนี้มืดด้วยโมหะโทสะ ได้ความสว่างแห่งจิต ได้รู้ได้แจ้ง ได้เกิดปัญญา ได้ละโมหะโทสะ กล่าวถูกแล้ว ปฏิบัติธรรมไม่ได้อะไร
ไปหาฟัง
เพราะถ้าได้มันจะมีผู้ได้ ผู้มีผู้เป็น
เฮาคือบุญหลายแท้
บุญหลายจ้ะ
<laughs> ได้มาบ้าน
บุญหลาย บุญหลาย
จริงๆเนี่ย พระศาสดาบำเพ็ญ 4 อสงไขยยิ่งกว่าแสนมหากัป จริงๆ 20 อสงไขยแสนมหากัปนะ เอาชีวิตแรกไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติ แต่สุดท้ายก็เอาไว้ที่โลกนี้ทำนี่ และพระศาสดาก็ขึ้นนิพพานด้วยความว่างเปล่า ไม่หวังสิ่งใดจากเราเลยในขณะนี้ว่าปฏิบัติแล้วไม่ให้พระตรงนั้น ไม่หวังเลย นี่เนี่ยคือที่สุดพ่อผู้ยิ่งใหญ่เลย เมื่อเราทำกับลูกเราอะไรไม่ตอนนี้ มีแต่จะให้ลูกเจริญที่สุด สูงที่สุดกว่าเราอีก ไม่หวังสิ่งใดเลย นี่คือความบริสุทธิ์ของพ่อแม่ที่ให้ลูก พระศาสดาให้สาวกก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเราปฏิบัติแล้วเราจะเอาอะไรทีนี้ ก็ต้องทำตามพ่อนี่ ทำเหมือนเราให้ลูกนี่ปฏิบัติธรรม เหมือนส่งลูกเรียนตอนนี้ ทั้งเงินทองปัจจัยทั้งใจที่ปรารถนาดีให้เขา เนี่ยถ้าปฏิบัติธรรมแล้วหวังบูชาหวัง แบบนี้ มันจะได้ยิ่งกว่าได้ เพราะสิ่งที่ได้คือความว่าง ถ้ามีผู้ได้ผู้มีผู้เป็นก็จะมีผู้สุขผู้ทุกข์ผู้ผิดหวังสมหวังอยู่ ให้เบาสบายเบิกบานไปเรื่อยๆ อนุโมทนามาถูกทางแล้ว ปลอดโปร่งโล่งจริงๆ